ไอ้อันนี้
อยู่เขาได้เนี่ย
อันนี้มันได้อายุเท่าใดไปเรียน อย่าเฝ้าหักเบิ่งเดี๋ยวจะมันได้อายุเท่าใดก่อนวะไก่พ่อหักยัง
อันนี้ไม่ได้ เบิ่งไฟยัง
ใกล้แล้วเขาว่าเก้าสิบมือ
อัน โอ้ยไอ้เบิ่ง
ที่แรกเขาว่าแปดสิบมือที่มันมาเรียนติดหนาว
โอ
มันติดห้นาวแล้วมัน
เบิ่งเบิ่งในมันดูฟักดีปะ
มันบ่ออก
อ่ะมันมาถ่ายเบิ่งฟักดีปะ
ใส่ลงฟักดีบ่ติ
เออ
ตัวแหบฟักหนึ่งเนาะเอา
โอ้มาเบิ่งดูนี่โอ้นี่นี่ถือว่าใช้ได้ปะ
เออเอา
ปกติมันบ่เต็มปานนี้ปะ
เออเออ
โอ้นี่เต็มดีเนาะเบิ่งอีกจักฝักดูเบิ่งอีกจักฝักเอาเอาตัวพวงแห้งไป
เออมันเต็มดี
ตัวแห้ง โอ้ตัวนี้แห้งติดดีโอ้
ข้างในก็ดีที่เอาเอา
แต่ว่าได้ตันกว่าป่ะนี่ได้ตันป่ะ
ได้ครับคง
จังหวะ
ต่อต่อให้
อย่างน้อยแปดแปดแปดร้อย
ถึงว่า
เออ
โลของใดดอกเอาไว้
โอ้
ถึงถึงว่า
ยังต่ำๆไว้ก่อนเจ้าย่างหลาย
เสียงไทยน่ะ
อืมคือจะได้ยี่ดอกไว้เนาะ
ฟัก
อืม
เห็นดีๆดิ
เออเบิ่งกล้องเบิ่งดู ได้ยี่ดอกกันเต็มมันสิได้เยอะป่ะ
อ่าอ่า
โอ้ นี่แม่พันธุ์มันเด้
เออแม่พันธุ์มัน
โอ้โอ้เอาแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
บาทอยู่ใส่บอกเขา เบิ่งมาเบิ่งได้เลย
เออบ้านโป่งพันดินพายยังมาเบิ่ง
บ้านโคกพันอิน
มาอยู่นี่บ้านโป่งพันดินเนาะตำบลหยัง
เออ ตำบลดอนค่าเขานี่ล่ะ
ตำบลดอนค่าอำเภออำเภอหยัง
สุพรรณเขานี่ล่ะ อำเภออู่ทอง
อำเภออู่ทองเนาะจังหวัดสุพรรณบุรี
เออ จังหวัดสุพรรณ
อ่าขอบคุณไปเรียนได้หลายอ่ะให้ เล่าขวัญต่อบัดนี่ เล่าขวัญต่อ